สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ นี่นะคะ วันสุดท้ายเนาะวันปิดงานนะคะ วันนี้ทั้งวันก็จะมีร้านค้า
ท่านผู้ สุทัศน์นะครับท่านกล่าวว่านะครับจะให้กรุงเทพ
เข้ามา ตั้งขายของแล้วนะคะ
จะให้ตั๋วเครื่องบินนะครับ
ส่วนเต็นท์เนาะ
กรุงเทพอิสราเอลนะครับวันนี้สำหรับผู้ที่ชนะในรายการให้ท่าน
คุณครูแต่ละโรงเรียนก็มาจับจองแล้วนะคะ ช่องของโรงเรียนใครโรงเรียนมันเนาะก็เอาเสื่อเอาสาดเอาน้ำมาปูแล้วนะคะ
เอาพนักกีฬานะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้อำนวยการนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพกับถ้วยรางวัลนะครับเพราะต่อไปจะเป็นการ
ทางนี้ก็ จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาจับจองพื้นที่ขายของแล้วนะคะ ตอนนี้
ท่านประธานศูนย์ท่านใช้เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับขอนะครับจะขอรางวัลตั๋วเครื่องบินกรุงเทพอิสราเอลนะครับ
ก็เริ่มทยอยมานะคะพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ไม่แน่ใจว่าท่านจะให้ใครเดินทางไปนะครับเพราะว่าท่านของรางวัลพิเศษนะครับ
ส่วนเด็กๆก็ไปตั้งแถวกันอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
รอมาพร้อมทีมเนาะ
เป็นที่เราจะ
ร้านยายเดิน
อิสราเอลนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ การเทศก็
<coughs> ขอโทษค่ะ
นักเรียนที่มา
เรามาดูบรรยากาศก่อนที่เด็กๆจะมานะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถูกเอาป้ายนะครับเอาป้ายจะสวยกว่าครับเอาป้ายสวยกว่าครับท่านเพราะว่าจะรู้เรื่องอะไรด้วย
จนมาสุดทางนี้นะคะตอนเช้านี้ก็
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนที่เดินทางมาถึงบริเวณแล้วนะครับ
ร้านค้าขายของก็
ให้ท่านมารับถุง
ยังมาไม่ทันเยอะเนาะค่อยๆทยอยมานะคะ เรามาดูข้างบนกันดีกว่านะคะ
นะครับเดี๋ยวพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับท่านผอ.สุทัศน์จะมาเป็นพิธีกรนะครับในช่วงช่วงบ่ายนะครับ เพราะวันนี้ท่านนอกจากจะเป็นนักกีฬาอาวุโสแล้วนะครับวันนี้ท่านก็ยังมีความสามารถด้านการเป็นพิธีกรด้วย
ขอโทษค่ะ
นะครับ ท่าน โรงเรียนท่านไหนนะครับที่ตัวแทนมาถึงบริเวณโรงเรียนแล้วนะครับ
นี่ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทาง
ให้มารับถุงดำด้วยนะครับที่บริเวณศูนย์อำนวยการนะครับ
คุณครูและผอ.ของโรงเรียนเข้ามาคุยกันนะคะเดี๋ยวข้างหน้าเนาะ
เพื่อที่จะ ไปบรรจุนะครับนำไปเก็บขยะในบริเวณเต็นท์ของท่านนะครับเพื่อไม่เป็นการสร้างภาระให้กับทาง เจ้าของบริเวณพื้นที่นะครับโรงเรียนไวสานั่นเองนะครับ
นี่คือเวทีนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น โอ้ ที่ของคณะกรรมการนะคะ มีถ้วยรางวัล มีสายคล้องคอนะคะ เยอะแยะเลยสำหรับกับนักกีฬาของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนาะ นี่ <laughs> แต่ละซุ้มก็ได้จัดเตรียมตกแต่งเป็นบางซุ้มแล้วนะคะ ทางนู้นเนาะ แล้วก็ มา ในด้านหน้าของท่านผอ.แต่ละโรงเรียนนะคะ ทางนี้ก็ เป็นลานฟุตบอลลานวิ่งแข่ง ลานกีฬาของเด็กๆนะคะ แต่ละซุ้มก็มาจับจองพื้นที่แล้วเนาะ บางโรงเรียนยังไม่ได้มานี่นะคะ <coughs> ก็ ด้านบนนี้
แล้วก็ในช่วงนี้นะครับจะเลยเป็นการรอขบวนนะครับที่จะเคลื่อนเข้าสู่สนามนะครับ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังลูกๆนักเรียน คนไหนที่เดินทางมาถึงบริเวณ สถานที่จัดงานนะครับ สนามกีฬาของเราในวันนี้แล้วนะครับ อยากให้ลูกๆนักเรียนนะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ คนละไม้คนละมือ เห็นขยะข้างหน้าของเราไหมครับ
โอเคค่ะ
เห็นขยะของเราไหมครับเห็นขยะข้างหน้าของเราไหม
ก็เดี๋ยว รอ
ถ้าไม่ใช่ของเราก็ช่วยกันนะครับ
เด็กๆเดินขบวนมานะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ
เก็บขึ้นมานะครับ ไปทิ้งใส่ถุงดำข้างๆของเรานะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นการ